ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดี ครับมาแล้วนะครับเด้อพี่น้อง FC รอบดึกนะครับเนาะ ท่านอาจารย์ส่งมาให้นะครับขณะนี้กับเวลาอยู่ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มครึ่งนะครับเซียนนาดีก็มาอัดคลิปต่อนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์ส่งมาให้นะครับก็เลย อัดต่อให้พี่น้องเข้าเลยเนาะครับเนาะเพราะว่า มาแบบ ฝ่าแลบเลยเนาะนะครับพี่น้องซี่ ครับรอบนี้นะครับของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่านะครับ มีโอกาสมา 1,000% นะครับ มีโอกาสมา 1,000% นะครับ บ่แม่นตัวเลขของอ.เวียงจันทน์เด้อนะครับวงในเนาะครับเนาะ วงในนี่ผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะ วันที่14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาอ.เวียงจันทน์นะครับเลขวิ่งวงในนะครับพี่น้อง FC บ่แม่นเลขของเพิ่น ครับส่วน25กับ75นะครับท่านอาจารย์จับให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าสายวิ่ง วงในมาให้เห็นแค่2ตัวนะครับเพิ่นปล่อยให้มาแต่เลขวิ่งเด้อพี่น้อง FC เลขวิ่งเลขรูดนะครับ ครับบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้อง FC ลงให้พี่ให้น้องเขาเลยเนาะครับเนาะ <coughs> ครับ16 กุมภาพันธ์นะครับ ครับเลขวิ่งวงในครับพี่น้อง FC ครับเลขวิ่งวงในลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับส่งด่วนนะครับ ครับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้อง FC เขามาสองงวด <coughs> สองงวดซ้อนแล้วครับพี่น้อง FC ครับงวดประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับก็มา1นะครับเนาะ เน้น1มาแน่นอนนะครับ ครับ12 กุมภาพันธ์ก็มานะครับเข่าเต็มๆนะครับ งวดประจำวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับก็มาเข่าเต็มๆคือกันนะครับเพราะว่าเพิ่น เน้นให้เนาะพี่น้องซี่ครับ เลขวิ่ง2กับ7นะครับก็มาเลขมานำกันนะครับ ครับผลปรากฏว่านะครับเลขออก72นะครับเลขวิ่ง ครับมาตามต่อกันเลยนะครับพี่น้อง FC เจ้าหน้าที่ก็สิลงให้แบบด่วนๆคือกันนะครับ ครับวิ่งนะครับ ครับก็ไปเบิ่งตัวเลขของอาจารย์สักวันพี่น้อง FC เลขด่วนวงในอ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง FC มาแล้วครับพี่น้อง FC ครับ6กับ5นะครับพี่น้อง FC เอา ปังแท้แน่นอนนะครับ ครับเชียร์นาดีกับบ่ได้การันตีนะครับเด้อนะครับเอาตามที่อาจารย์ส่งมาให้นะครับ ครับรับเฉพาะวงในนะครับ ครับมาแน่นอนนะครับท่านอาจารย์บอกวางสันเนาะ เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้อง FC ครับก็ใช้ พิจารณาเอานะครับในการรับชมนำนะครับพี่น้อง FC ครับเรียบร้อยแล้วนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ครับงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2567นะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเอามาลุ้นกันเนาะพี่น้อง FC เอาบ่มีเลขจับคู่เด้อพี่น้อง FC อย่าเข้าใจผิดว่ามีเลขจับคู่นะครับงวดที่แล้วนะครับเนาะ ของท่านอาจารย์ จับคู่ให้ โดยเป็นการมักส่วนตัวของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นจับคู่ให้25กับ75นะครับ ขณะที่จับ2772ให้พี่น้อง FC เฮาเนาะ อาจารย์อเวียงจันทน์ไหม เอารอบนี้นะครับ ท่านอาจารย์บอกว่าปังแท้แน่นอนนะครับ ครับพี่น้อง FC ก็หาตัวมาจับใส่นะครับ กับเล่าเหล็กวิ่งวงในนะครับลาวพัฒนาอเวียงจันทน์ส่งด่วนนะครับ เอาลืมเติมไม่เอกขันบ่ทวนก็เลยจะบ่เห็นนะครับส่งด่วนนะครับ วิ่ง6กับ5มาแน่นอนนะครับรับเฉพาะวงใน เอา รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันเด้อหาตัวมาจับใส่นะครับพี่น้อง FC จับใส่หรือว่าเฮาลูดก็ได้เนาะพี่น้อง FC ลูด6ลูด5นะครับ เผื่อๆมาทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง FC ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับส่งมาให้เซียนนาดีนะครับ ที่ลงให้พี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันเนาะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ